ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับ Billing Vivo Gamer นะครับ วันนี้จะมาเล่นเกม Creator Islands Part 3นะครับ โอเคครับ ก็ไปเริ่มเกมกันเลยนะครับ ก็ผมก็ได้เล่นไปนิดหน่อยนะครับ ก็คือหลังจาก part ที่แล้วที่ผมขาดแคลนเงินครับ ตอนนี้ผมก็ได้ไปเก็บเงินจากเกาะต่างๆมาแล้วนะครับ แล้วผมก็ได้สร้างสิ่งใหม่นะครับ ก็คือรถไฟนั่นเองนะครับ เล่นไปแค่นี้ครับ เพราะว่าถ้าผมไม่มีเงินเลยก็ไปทำ part ก่อนค่อยได้นะก็เลยไปได้เงินเพิ่ม เดี๋ยวเรือตัวนี้ออกนะครับก็จะสร้างสิ่งใหม่ โอเคครับเรือหินออกไปแล้วครับ ก็ผมก็ได้สร้างรถไฟไปแล้วก็ไม่รู้ว่ามันช่วยอะไรนะครับ ในเกาะนี้ครับเดี๋ยวให้ดูครับ นี่ครับ แต่คันรถไฟ คันนิดเดียวนะครับ คันไม่ใหญ่มาก ผมก็แรกผมก็นึกว่า คันมันจะใหญ่นะครับแต่พอมาดูที ปรากฏว่ามันคันนิดเดียวนะครับ แต่ว่ามันใช้ราคาเยอะนะครับแพง เนี่ยเราได้สร้างในเสาครับ โอเคจะสร้างเลยดีกว่าครับครบตังค์พอดีครับ ครับมีเยอะเกิน แต่ตอนนี้มันสร้างไม่ยากครับ ก็รู้สึกว่ามันจะสร้างเยอะเลยนะครับ ก็เลย นะครับน่าจะใส่ขาก่อนผมว่าเดาครับหยิบขาโอ้ใช่ด้วยครับ ใส่ขาไปเลย ก็ หางครับแน่นอนไอ้ลำตัวครับ ต่อไปก็ต้องเป็นหางไม่ใช่หาง หยิบไปกันไม่ผิดขอโทษ อันนี้ก็ต้องเป็นแขนนะ ก็นี่ครับ ไม่ใส่ ใส่นี่ครับตรงนี้ เรียบร้อยครับแล้วก็ปากโอเคเสร็จแล้วครับตัวของเรา ผมก็ไม่รู้นะว่าไดโนเสาร์มันช่วยอะไรนะครับ โอเคครับไดโนเสาร์ครับตัวหนึ่ง อะไรตัวหนึ่งมันช่วยอะไรเลยเนี่ย ต้องการผสมพันธุ์หรือเปล่า ต้องการอะไรอ๋อต้องการนี่ครับ โอเคไปสร้างให้มันก่อนครับ เป็น quest นะเป็น quest มี quest ไม่ให้ทำแล้วนะครับ สบายสบายครับสบายสบาย ผมมาถึงสุดเลย อ๋อเป็นไม่ใช่ มันไม่ใช่ที่คอร์โรเลยครับ มันเป็นที่วางอาหารเนาะ มันจะได้อาหาร นี่เราก็ได้มีไดโนเสาร์ในการเลี้ยงนะครับ เลี้ยงไดโนเสาร์ โอเคผมจะเอาไปวาง ลากไปครับลาก โอ้โหไปวางในป่านี่ล่ะ ลากครับลากโอ้มันลากยากครับวางนี่ครับ วางในป่า ครับได้เงินครับ25 บาทเลยครับผม เอ้ย มีสร้างเรือด้วย อ๋อไม่ใช่เรือน่าจะเป็นเครื่องบินที่ ใช้บนเรือได้ครับแต่ว่าเงินไม่พอครับเดี๋ยวเราจะไปสร้าง ก็ ไปดูฝั่งนู้นก่อนครับ โอเคครับ ได้เงินครับ เก็บเงินเก็บเงิน ก็ เดี๋ยวผมให้รถขี่ไปนะครับเพื่อจะเอาเงินนะครับ ให้มันเปลืองน้ำมันครับ โอเคครับเดินไหน ไปเปล่าไปก่อน นะครับอยากรู้มันจะไปไหน มีสถานีเนี่ย ไปแล้วโอ้โหช่างเชื่องช้าเหลือเกินครับ อ๋อมาจอดนี่ไงมันจะมีคนขึ้นไหมครับ โอเคครับไปแล้วครับ รู้ป่ะ ไปทะลุด้วยครับ แต่ตอนนี้ผมไม่เห็นก่อน ไอตัวอะไรเนี่ยอยากได้ครับ ผมมีเสาเลี้ยงอยู่2 ตัวใช่ไหมเนี่ย ตัวเดียวครับอีกตัวนึงมันอยู่บนนี้อยู่แล้ว อ๋อ รถไฟจะจอดแล้วครับมันจะได้อะไรมาดูกัน วงจรชีวิตของรถไฟนะครับ แล้วก็กลับ สบายมากครับผม โอเคเราไปเก็บเงินเพิ่มเลยครับ ผมจะไปเก็บเงินเพิ่มแล้วว่า ไม่ใช่ อันนี้มันกี่บาทอะ45 บาทโอเคครับอีกไม่นานครับ เดี๋ยวจะได้ไอ้เครื่องบินนั้นนะครับ โอเคเดี๋ยวไปเก็บเงินเกาะอื่นนะครับ ผมต้องการจะไปเกาะใหม่ด้วยนะครับเพราะว่า จะได้ไปสร้างที่เก็บเงินเพิ่มนะครับ ในช่วงนี้ก็ต้องการเงินมาโอ้มีเคสโผล่มาอันหนึ่งเคสครับ ต้องการอะไรครับ ที่สร้างเนื้อเดี๋ยวคุณจะไปทำไมกันเนี่ย จัดไปครับเขาต้องการที่สร้างเนื้อครับ เอาไปทำอะไรก็ไม่รู้ครับ ก็เราสร้างไปจะอยู่แล้วนะสบายสบาย มันเป็นโต๊ะปิ้งเนื้อเปล่าโต๊ะปิ้งสเต็กครับ ไม่ใช่ครับโต๊ะปิ้งสเต็ก โอเคครับจะวางไงดี ตรงนี้นะ เพราะว่ามันเลื่อนไม่ค่อยได้ด้วยครับ โอ้ ครับคนนี้ให้เยอะมากครับเราต้อง ขอขอบคุณคุณมากเลยครับผมจะไปสร้าง ไอเรือนะครับ คุณมากเลยครับ ได้ทีเดียว51 บาทเลย โอ้ครับแถม เกาะนี้ก็ได้รัวๆเลยนะครับ แล้วก็ได้เงินรัวๆกันนะครับ ไปอีก ไป ครับ ไปฝั่งนู้นครับ ได้เวลาแล้วนะที่จะสร้างเรือนะครับ ผมว่าไม่น่าจะสร้างยากนะครับ เท่าที่ดูมาแล้วครับ ก็ไม่น่ายากนะมีแค่นี้เอง ผมยังเจออะไรในเกมนี้ที่สร้างยากเลยเนี่ย แต่ก็เจอแบบที่แบบสร้างยากๆนะครับยากๆก็จะต่อได้นะ หรือว่าเกมนี้มันไม่คงไม่มีอะไรสร้างยากนะครับเป็นเรื่องง่ายๆทั้งหมดนะครับ ปิติและติดนี่ครับ และอันสุดท้ายครับเรียบร้อยครับ เราใช้ได้เลยนะครับ โอ้โหนี่โหลดนานเลย โอเคครับแล้วนี่มันไปไหนได้บ้าง ไปเลย ไปตายครับเขาไปแล้วไปไหน โอ้ไปแล้วครับ ไปไหนอะ ไม่เจอแล้ว นี่เลยเราทำอะไรได้บ้างเดินช่วยอย่างเดียว โอ้ยตัวนี้สร้างยังไงอะ ไหนผมขอสร้างรูปให้นิดเลยครับ10 บาทครับ ลงให้เจ้านี้ก็ เอากากไปเลยนะครับผมไม่ต้องเอาดีมา โอเคครับ ต่ออย่างนี้ตรงนี้นะ ได้ปะ โอเคครับต่อไปเลย ตรงนี้ใช่ ไม่ใช่ อะไรอ่ะ โอเคเสียงหมาหอน ให้ตาย เสียงหมาหอนมันเข้าไปเนี่ยผมได้ยินเสียงหมาหอน เก็บเฟืองต่อล้อนะครับ ก็เรียบร้อยไปแล้ว นะครับ ก็ part นี้ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็มาแค่นี้แหละเนาะ ก็ขอจบกันไปเพียงเท่านี้นะครับ อุ้ยเสียงหมา ไปแล้วครับ บ๊ายบายครับกลัว